สวัสดีคะ
สวัสดีครับนะครั่บ หลังจากคลิปเมื่อกี้จบแล้วเราก็ไม่หยุดนะครับ วันนี้จะมา unbox รองเท้าครูฟ้าใหม่ที่ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเขาส่งกล่องเปล่าหรือเปล่านะครับ
ใช่เบามาก
เบามากเขา
เออ
มันคือรองเท้ารุ่นโอ้ยโอ้ยหันไม่ได้
คอเคล็ด
จำรุ่นนี้กันได้หรือไม่ แบรนด์รองเท้าจีนเบอร์หนึ่งนะครับ
อืม
ครูฟ้าใหม่จัดมากับเขาแล้วรองเท้าจีนเบอร์หนึ่งของเรา
เออ Li-ning
จัดมาแบบไม่บอกผมด้วย ผมก็เพิ่งรู้ตอนมาถึง เอออ่ะแกะยากจังไม่มุกนะอันนี้
กรรไกรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้แกะไม่ได้จริงๆนะ
ก็ไม่ใช้กรรไกรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเหมือนเดจาวูเลยเหมือนภาพนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน ชิงชิงอ๋อ Li-Ning อะเขาแปะเทปมาด้วยที่กล่องอะมันก็เลยแบบ นี่ นิดนึง นิดนึง ลีนิง
สวัสดี
Li-Ning Feidian ห้า Challenger นะครับ <coughs> เชิญครับครูฟ้าใหม่
ว้าว
เฮ้ย เนื้อโฟมมันไม่เหมือนเดิมอะ
เออ
เฮ้ย
ใช่ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย ผมอยากได้ เฮ้ย เฮ้ย เบามาก อย่าง อย่างแรก อย่างแรกคือน้ำหนักเบามาก
เบา อืม
เทียบกัน เทียบกัน
อืม
เห็นอะไรไหม อ่ะ เห็นไหมในกล้อง โฟม เขาเป็นโฟมสองชั้น คุณฟ้าใหม่เห็นไหมครับ
อืมอืมใช่
ด้านบนเป็นโฟมเรียบเรียบ ด้านล่างเป็นโฟมเม็ดนะครับ
อืม
เฮ้ย ที่ว่า อ่า ห้า Elite อะเปลี่ยนโฟมมันใช้โฟมแบบตัวนี้หรือเปล่านะ ที่ข้างบนเฮ้ย
เออ
แต่ข้างบนโฟมมันนุ่มนะ
นุ่มใช่
คือลืมไอ้ตัว <coughs> อ่า สี่ Elite ไปได้เลย อันนั้นนะแข็งโป๊ก
อืม
แต่อันนี้มันนุ่มนะเฮ้ย
อืมใช่
แล้วความ rocker มันดู rocker มากเลยอะ
นุ่มรัดส้นดีแน่น
เฮ้ย ขอดูน้ำหนักหน่อยนะครับ
แข็ง
อันนี้คุณฟ้าใหม่เอาไซส์อะไรมาครับ
บางนุ่ม สี่สิบไซส์ยี่ยี่ห้าเซนสี่สิบ
เออ ยี่สิบห้าเซนนะครับเป็นสี่สิบเศษหนึ่งส่วนสามนะ
อืม อืม
มันจะเป็นแบบงงๆนิดนึง ตีเป็น ยู เอส มันเป็น เจ็ดจุดห้า ยู เอส นะครับ
อืม
น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม
โอ้เบามาก
เบากว่า Alphafly อีกอะ
เบากว่าไฟ
Alphafly สามเมื่อวานมัน หนึ่งร้อยแปดสิบสองกรัมอะ
ร้อยแปดเออ
เฮ้ย อันนี้ของขอลองของคุณพ่อหน่อย อุ้ย สองร้อยสามกรัมนู่นของคุณพ่อ แต่ของคุณพ่อไซส์สี่สิบเอ็ด
เออ
นะครับ
เออ
เฮ้ย มันเบามากอะ
เบามากแล้วแบบ
เบามากจริงๆ แล้ว
upper คือดูดิ
upper เทพ Li-Ning บอกเลย upper เทพ
แบบโอ้
โป่งทะลุโล่งเห็นทะลุแบบอีกฝั่งเลยอะ
เออ
upper เทพ Li-Ning อะผมบอกเลยว่า
ใช่
แล้วคุณฟ้าใหม่รู้ไหมความเทพของ Li-Ning คืออะไร
คือ
กูฟ้าใหม่จำได้ไหมโฟม Pebax มันคือโฟมรองเท้าใช่ไหม
เออ
แต่ Li-ning เอา Pebax มาทำ upper
เออ
เอาเส้นใย Pebax อะมาถักเป็น upper
อ๋อ
มันก็จะมีความเบาความนี่อะ
ใช่
เฮ้ยแต่โฟมอะโฟม wool fiber รอบเนี้ย ด้านบนมันเป็นโฟมเรียบอะ
เออ
เอ้ยเฮ้ยมัน
เนาะ
มันนุ่มด้วยอะ
แผ่นคาร์บอน
แล้วคาร์บอนของเขาเนี่ย Li-Ning นี่คือคาร์บอนมันดีดมากนะ
อืม
เฮ้ย
อันนี้เอาออกมาได้ด้วยเนี่ย
insole นะ insole
อืม
insole ถอดได้นะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็ล็อกส้นดีนะแล้วก็มีบุให้ด้วย
เอาคุณฟ้าใหม่ลองดิเฮ้ยอยากลองอ่ะ
ไม่น่าจะกัด เอานั้นมาให้หน่อย
อยากได้
โอเคลองก่อนนะ
อยากได้ อยากได้
เสียงอะไรเนี่ย
อยากได้
ขยายออกให้หน่อย
อยากได้ อยากได้
เสียงอะไร
อยากได้
มันได้ยินเสียงอะไรนะคะทุกคน
อยากได้
เสียงแว่วแวว
อยากได้ อยากได้สีแดง อยากได้สีแดง
มีหลายสีนะคะทุกคนมีหลายสีนะ
ขอซื้อได้ไหม สองพันกว่าบาทเองสองพันห้าสองพันหกเองเนี่ย
ใช่
อยากได้อะขอซื้อได้ไหม อืมโฟมชั้นล่าง
คือตั้งใจว่าอยากหารองเท้าที่แบบเออเราเอามาใส่
เนี่ยเราคว้านกลางตรงเนี้ยเยอะนะ แล้วเอาโซนี่คือ Li-Ning นี้ผมบอกเลยโคตรทนเฮ้ยมันหนึบอะ
อืม
เอาโซเหมือนหนึบกว่ารุ่นเดิมนะ
อืม
เนี่ยลายลายเอาโซมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเนี่ย แต่ดูเอาโซจะหนึบขึ้นการคว้านคว้านเยอะขึ้นนะตรงกลางเออตรงนี้นะที่เป็นส่วนที่ทำให้น้ำหนักมันเบาลงอะ
อืม
มันคว้านเยอะขึ้นนะครับ
อุ้ยแล้วก็ลิ้นมีไอ้นี่ด้วย
ยึดติด
จับดูดิ
ยึดติดกับด้านใน
นี่นี่นี่ไม่ที่มันมีนูนๆด้วย
ฮะ อ๋อเออเออเออครูฟ้าใหม่เจอจุดแปลกประหลาดจุดหนึ่งลิ้นเนี่ยเขามีการบุนุ่มด้านในด้วยนะทีนี้ทำให้เวลาผูกเชือกอ่ะมันก็จะไม่
<laughs>
ไม่รัด หลังเท้านะครับ
เออแล้วก็ลิ้นมันมันดุมัน
อ่า gusset tongue มันจะหุ้มอย่างนี้มันจะใส่สวมยากนิดนึง
เออ
ลงไป อึ๊บ อึชอึช
อืม
เหลือไหม
อืมเหลือ
อืม
ได้
อุ้ยกางเกงหลุดตูดช่วยด้วย
ตรงสายเอ้ยเอ้ยอะไรนะอันนี้
อันนี้ถ้าถ้ายึดเซนติเมตรก็คือยี่สิบห้าเซน
อืม
อืมก็คือตรงไซส์แหละแต่ว่า ยู เอส มันจูจะ over หน่อยๆนะ
เออ
เป็นไง
เอ้ยนุ่มอ่ะ
นุ่มเหรอเพราะว่าเดิม Li-Ning character มันเป็นรองเท้าแน่นๆนะ
เออนุ่มโฟมนุ่ม เออเออเออ
แต่ว่าไอเนี้ยมันมีการเปลี่ยนโอ้ยผมหันไม่ได้
โฟมนุ่ม
เฮ้ยดูหน้าเชิดมากเลยอะ
ใช่หน้าเขาเชิดขึ้นคือพอเหยียบไปเนี่ย
มันจะผลักเลยใช่ไหม
มันมันโดนตรงตรงตรงเนี้ยเต็มเต็มเลยอะ
อุ้ง
เออตรงเนี้ย
ตรงมันจะทำให้ลงกลางเท้าพอดีนะครับ
ใช่มันจะโดนตรงเนี้ยแบบว่า
อ่ากลางค่อนหน้านะครับตรง ball of foot
ใช่ ใช่
เฮ้ยมันดูจะกลิ้งมากเลยอะ
เออ เท้าข้างหน้ามันเชิดมาก
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดูจะเป็นของดี
ลองแล้วมันไม่ลองแล้วมันมันนุ่มอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยดูแล้วของดีอะเนี่ย ทุกคนครับผมอยากได้
ใช่
โอ้
นุ่ม
ย
นุ่มแล้วก็เบามาก แล้วก็
มันสวยอะ
ใช่
ขนาดสีดำยังสวยอะปกติผมไม่ค่อยชอบรองเท้าสีดำมันเนี่ย
แล้วมันน่าเชิดคือคุณฟ้าใหม่อะอยากได้สีดำแบบมีสีจี๊ดๆเยอะแล้วอะไรเงี้ย
เอาไว้ใส่ทำงานได้ด้วย แล้ว Li-ning เนี่ยทนทนนะ
ใช่ อุ้ย เกินคาดมากอะ
อยากได้อะ
ในราคา
อยากได้อะ
สองพันกว่าบาท
อยากได้
เสียงอะไร
อยากได้
เสียงอะไรเข้าหู
อยากได้
ดีมากทุกคน นุ่ม แล้วก็เบามาก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เด้งดีไหม
เด้งดีแล้วหน้ามันเชิดเลยนะคะ
แต่มันผลัก มันผลักแหละเนาะหน้ามันเชิด
พอใส่ปุ๊บอะหน้ามันเชิดเลยนะ แล้วมันเหมือนกับแบบ
กลิ้ง
นี่เออกลิ้งกลิ้งกลิ้งเฮ้ยดีอะทุกคนราคาถูกด้วย
เออมันกลิ้ง เพราะว่าเดิมอะถ้าเกิดเราดูในรุ่น Challenger เดิมอะมันจะเป็นรองเท้าที่หน้ามันจะไม่ได้กลิ้งมาก
อ้อ เฮ้ย
แต่ไอ้รุ่นเนี้ยมันกลิ้งมากเลยอะ
เป็นรองเท้าคู่โปรดไปแล้วเลยนะเนี่ย ใส่พรุ่งนี้ดีกว่าลองรัน
วันนี้อะลองรันอะ
เออวันนี้ลองรันสิบแปดโล ว้าย เออชอบอ่ะ
เฮ้ยแต่ลองรันน่าจะประหยัดแรงมากเลยนะรุ่นเนี้ย
ใช่ แล้วดูเขาแบบ
ความหนาขอวัดความหนาหน่อย
ไม่ไม่ไม่แข็งไม่สะท้านเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ
อุ้ยเอาโซให้หนามากอะ
ดีเนาะ ในราคาแค่สองพันกว่าบาท
ความหนานะครับ ส้นสี่สิบนะครับ
อืม
ส้นสี่สิบ หน้าสามสิบเอ็ด drop เก้าหรอเออเป็น
อืม
drop แปลกๆดิไม่ค่อยเจอ drop ประมาณนี้นะ
อืม
เฮ้ยแต่เอาโซอ่ะจะบอกว่าเอาโซให้มันหนามาก โดยที่เอาโซของเขาเนี่ยหนาถึง
เอ้ยดีมากเลยอ่ะ
เอาโซหนาถึงสามมิลลิเมตรเลยอ่ะคือทนทานแบบทนจัดๆแน่นอน
เออ
แล้วก็ไม่แพงนะ ช่วงลดประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย แถวๆเนี้ย
เฮ้ยแต่เกินคุ้มอ่ะ
มันเบาอ่ะ เบามากเลยอ่ะ
เออใช่
คือเอ้ย มันดู
แล้วมันบางเนี่ยใส่แล้วทุกคนไม่ร้อนแน่นอนตะข่ายแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้
ทุกคนครับถามแค่นี้เลยผมต้องมีไหม ผมถามแค่นี้เลยผมต้องมีไหมครับ นี่หืมมันสวยอะ
เห็นไหมล่ะ
สวย
อยากจะได้ของเขาแล้วล่ะสิ
จะบอกอะไรให้ผมมาชอบ Li-ning นะ
นุ่มมากอืม
ผมเคยมีอ่าสี่ Challenger มีสาม
เออ
Elite มีสี่ Elite นะครับแต่สี่
อืม
Elite นี่ผมไม่ชอบมันเท่าไหร่นะ
อืม
แต่ว่าไอ้คู่เนี้ย เนื้อโฟมมันไม่เหมือนเดิม
อืม
ไม่เหมือนเดิมเลย คือเนื้อโฟมมันคนละอันกันชัดเจนนะ
อืม
ยิ่งยิ่งเอามาเทียบกันอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งเห็นชัดเลยว่าโฟมมันคนละเนื้อ
ใช่
ยิ่งบีบลงไปเนี่ยไอ้อันเนี้ยโฟมมันจะแน่นกว่า
อืม
ไอ้เนี่ยบีบแล้วแบบนุ่มแบบ
นุ่ม
นุ่มฟูอ่ะ เออแบบ
อืม เออดีอะพอลองแล้วแบบ มันนุ่มอะอย่างที่บอกมันนุ่มแล้วมัน
เนี่ยเข้าใจยังไง ตัวรู้ไหม Li-ning คือแบรนด์รองเท้าจีนเบอร์หนึ่ง
เออ เออแล้วมันเชิดด้วยนะ รุ่นเนี้ยรุ่นใหม่เนาะ
รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
อืม
ตระกูล Feidian เป็นตระกูลแข่งขันจะมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับ คือรุ่น Challenger จะถูกสุดประมาณนี้แต่ราคาจริงก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเหมือนกันนะ
อืมใช่ราคาจริงสี่พันกว่าบาท
แล้วก็ขึ้นมารุ่น ขึ้นมารุ่น Elite รุ่น Elite จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ช่วงลดก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แล้วก็รุ่นสุดท้ายคือรุ่น Ultra คู่ละหมื่นสามพัน
อืม เนี่ยถ้าครูฟ้าใหม่ชอบอะครูฟ้าใหม่จะตาโต
Ultra นี่คือ
ถ้าชอบอันไหนอะ
รุ่น Ultra นี่คือรุ่นรองเท้าสุลต่านนะให้พี่นุกรีวิวคนเดียวนะครับ
อืม ถ้าใส่แล้วชอบอะไรเงี้ยจะแบบอุ๊ย
เฮ้ย
ชอบ เออ
อยากได้ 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 อยากได้
คุณมี
อยาก
X-Step ห้าจุดศูนย์ Pro แล้ว
ไม่มี ห้าจุดศูนย์ Pro มีแต่ หกจุดศูนย์ Pro กับ สามจุดศูนย์ Pro
เออเราก็ชอบไอ้ที่มันนูนขึ้นตรงเนี้ยค่ะทุกคนมันจะแบบ
อ่าลิ้นนะ แต่
เหมือนกับแบบว่าเออ
รุ่นเนี้ย long run จะดีมากเลยนะ เพราะว่ามันจะไม่ร้อนเท้า
ใช่ คือจะเอามาไว้ไปใส่เวลาลองรันเวลาอะไรอย่างนี้เลยดูสิ
ทะลุเลยอะ
มันบางมาแล้วเราเราก็ไปอ่านรีวิวมาเออแล้วเราชอบแบบของ Li-ning อยู่แล้วพอไปอ่านรีวิวมาเออน่าสนใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยบูมไฟเบอร์เห็นไหมเนี่ย
Li-Ning เนี่ยคู่นี้เป็นของคุณพ่อ คุณพ่อก็ชอบมากเลย Li-Ning เนี่ย
อื ม
คือเป็นรองเท้าที่เวลาวิ่งมันจะไม่ได้รู้สึกหวือหวาแต่มันเร็วนะ Li-Ning เนี่ยเป็นรองเท้าที่แปลกๆอีก
ใช่
ยี่ห้อหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
สวยอะ
เป็นเป็นว่าชอบเดี๋ยวคุณพ่อแม่จะไปวิ่งเย็นนี้นะคะสิบแปดโล long run แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวยมาก เบามากเลยอะ
อืมเบามาก
มีสีอื่นด้วยนะ สีจี๊ดๆก็มี
เบาจริง มีทุกสีทุกคนมีสีเขียว สีม่วง สีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อันนี้ก็ครูฟ้าแม่ก็แบบเอาไว้แบบอยากจะไว้แบบไปใส่ไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปแบบ
ดีไซน์ชอบเชียว สวยงาม
ไปทงไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อืมก็เลยเอาสีดำมาเนาะ
สวยงาม สวยงาม
สีสุภาพ
เดี๋ยวครูฟ้าใหม่ไปวิ่งแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปพบกันในเพจครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ สำหรับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ